ครับทีนี้เราก็จะลองจะขับรถไปเที่ยวกันนะครับ ที่ปากพญานะกับน้องเต่าปากพนังวันนี้น้องเต่ามานะฮะ กลับมาจาก ภาคเหนือนะครับ ผมก็มาชวนเที่ยวกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอน้องแพนที่ตลาดนาวงกันอีก หนึ่งคันนะฮะไปเที่ยวปากพญาริมทะเลกันโอเค เดี๋ยวไปกันน้องแพนกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็กำลังจะขับรถไปเที่ยวกันที่ปากพญากันนะครับโอเคเดี๋ยวไป แล้วตอนนี้เราก็นะฮะมาอยู่กันที่ทะเลปากพญากันแล้วนะฮะกับ น้องเต่าแล้วก็น้องแพนนะฮะ ก็ขับรถกินลมชมวิวเล่นโค้งกันมา บรรยากาศธรรมชาติแบบ
อ้อย
สุด
เหล็กเดียวเชียว
อันนี้ก็
ตายนะจุดนี้
จอดคุยกันเรื่องรถนะฮะ ต่างๆกัน ตามภาษาไบเกอร์นะครับผมที่ ปากทะเลปากพญานะครับผมที่นี้บรรยากาศดีมากนะฮะก็จะมีลมทะเลตลอดเวลานะครับผม ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ทะเลปากพญานะครับ ขับ พ้นตลาดนาวงมานิดนึงก็ เลี้ยวขวานะครับแล้วก็ตรงมาตามถนนเลยนะครับผม สุดทางก็จะเป็นเนี่ยนะฮะเป็นทะเลปากพญาก็คือสุดทางแล้วนะมีก้อนหินกั้นคลื่นแล้วก็ ตรงหน้าไปก็เป็นทะเลอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยเราก็ขับรถกันมา 3 คันนะฮะวันนี้นะครับครับตอนนี้เราก็มากันที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับที่บ้านปากพญานะครับก็ ขับรถมานิดนึงจาก ร้าน ติดเลซีฟู้ดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปนั่งเล่นที่สะพานเนี่ยฮะ วิวชายทะเลนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ไปเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนพาชมวิวทางนี้กันก่อนนะครับ ก็นี่เราก็พามาชมวิว ใช่ใช่หัวจน มีเรือโจรสลัดจอดทิ้งไว้ ยังไม่มาเอา <laughs> เหลือแต่ซากนะฮะ เรือโจรสลัดนะ นู้นก็จะเป็นศูนย์ที่เขาเรียนหนังสือ
อืม
ให้เด็กๆไปเรียนหนังสือเลยนะ
ฮะเด็กเรียนหนังสือคือเด็กแถวนี้อะนะพี่
ใช่ เป็นโรงเรียน
เฟี้ยวเรียนกลางน้ำเลย
ฝั่งนี้ก็เขาตกปลาเนี่ยบ้านที่ว่า ก็วันนี้นะฮะเราเดินมาเที่ยวป่าชายเลนนะฮะก็มีคน ตกปลาเนี่ยเล็กไอ้เพนมา ตกปลาที่นี่ได้ เรียกเป็นชื่อเล็กนะเพราะว่าเห็นในเฟซนึกว่าเล็ก
ชื่อเพลง
เพลง นี่นะฮะก็วิวปากพญานะครับ ก็มีชาวบ้านมาตกปลากัน ตรงนี้น่าจะเป็นปลากด ทะเลเยอะ